ครับสวัสดีครับ ช่องบ้านและสวนเจริญพรนะครับ วันนี้ก็ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับเถียงนาน้อยนะครับ ทรงโมเดิร์น ตอนแรกว่าจะทำเป็นจั่วแหละนะครับ แต่พอไป ดูไปดูมาผมจะทำเป็นรูปทรงโมเดิร์นนะครับจะมีการต่อเติมนิดนึง ผมก็ใช้เวลาประมาณคร่าวๆประมาณ2วันนะครับมา ใช้เวลาทำก็1วันเต็มก็อีก ครึ่งวันครึ่งวันก็รวมประมาณ2วันนะครับเสร็จ เดี๋ยวไปดูกระบวนการทำก่อนนะครับ ตัวนี้ผมก็ซื้อไม้ยูคามานะครับจากร้านที่เขาขายอยู่ในเมืองสุรินทร์นี่แหละ เป็น ไม้หน้า4กับไม้หน้า3นะครับ ก็ประมาณขวดพลาสติกที่ผมวางไว้นี่แหละนะครับ เวลาทำศาลาพวกนี้นะครับเป็นไม้ยูคาเนาะผมก็จะซื้อตะปูมาด้วยนะครับ อย่างที่ผมใช้นี่ก็เป็นตะปู4นิ้วนะครับ แล้วก็จะมีตะปู3นิ้ว อีกตัวก็จะเป็นตะปู2นิ้วครึ่ง ในการทำนะครับผมก็ทำคนเดียวนะครับ อย่างนี้ก็เป็นการตั้งเสานะครับผมก็จะตั้งเสาสองข้างก่อน เสาก็จะเป็น ไม้ยูคา4นิ้วนะครับ ส่วนทุกคานก็ จะเป็นไม้ยูคา3นิ้ว เครื่องมืออีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเลื่อยนะครับ อย่างที่ผมใช้จะเป็นเลื่อยคันธนูนะครับ18นิ้ว มันก็ช่วยงานได้เยอะนะครับ ถ้าไปใช้แบบเลื่อยลันดานี่เลื่อยยากครับไม้มันสด ผมก็ใช้เลื่อยคันธนูในการตัด กิ่งไม้ยูคา หลังจากขึ้นเสา4เสานะครับนะผมก็จะยกพื้นขึ้นสูงหน่อยหนึ่งนะครับ ยกพื้นขึ้นสูงไปประมาณ60เซน ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ อย่างที่ผมทำนี่ผมก็ทำคนเดียวนะครับนะผมก็ไม่มีบันไดเนาะ นะครับผมก็เลยต้อง ยกพื้นขึ้นมาก่อนนะครับทำพื้นก่อน เพื่อให้มันมีความสูงเราสามารถขึ้นไป ยืน ตอกสังกะสีได้สบายๆนะครับไม่สูงมาก ปัญหาในการทำนะครับก็เรื่องของตะปูเนี่ยนะครับผมซื้อตะปู3นิ้วมาน้อยเกินนะครับ หลังจากที่วางคานเสร็จนะครับนะผมก็จะสามารถจะขึ้นไปได้นะครับอย่างตัวนี้ผมก็ไป ตีคือตีแปรนะครับ เอาแค่ระดับสูงที่เราทำงานคนเดียวได้นะครับเพราะว่าผมไม่มีบันไดตอนแรกผมตั้งใจจะทำแบบเป็นจั่วนะครับนะแต่มา เปลี่ยนใจนะครับไปเห็นรูปใน โซเชียลนะครับก็เลยเป็นทำแบบเพิงหมาแงนหรือว่าโมเดิร์น นะครับ นะผมจะมีการต่อเติมชั้นลอยอีก ถ้าทำงานคนเดียวนะครับนะก็ต้องระวังหน่อยนะครับนะ เพราะว่ามันก็อันตรายเหมือนกัน ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับดังนั้นใครทำคนเดียวก็ระวังให้ดีด้วยนะครับ สรุปคร่าวๆนี้ก็ใช้งบประมาณ 1,000 บาทนะครับ เสายูคานี้ผมซื้อหมดนะครับซื้อจากร้านที่เขาขายไม้ยูคา เสาหน้า4 นิ้วนะครับ เสาหน้า4 นิ้วก็4 ต้นนะครับใช้4 ต้นต้นหนึ่งก็80 บาท ก็รวมแล้วประมาณ320 บาทนะครับเสา ต่อมาคานนะครับ คานนี้ก็ใช้ ประมาณ3 นิ้วนะครับ เห็นร้านขายบอกว่า3 นิ้วหน้า3 นิ้วนะครับ ต้นหนึ่งก็ประมาณ50 บาทนะครับ50 บาท ผมใช้ทั้งหมด8 ต้น นะครับ มาทำคาน นะครับ ทำคานยึด นะครับ8 ต้นก็ประมาณ400 บาทนะครับ400 บาท ต่อมาในส่วนของ ตัวคือมัน นะครับ ตัวข้างบนนี่ นะครับตัวนี้ก็ใช้ หน้าประมาณ2 นิ้วครึ่งนะครับนี่ ประมาณ2 นิ้วครึ่ง2 นิ้วครึ่ง2 นิ้วครึ่ง ผมใช้อยู่4 เส้นนะครับ1 2 3 4นะครับ4 เส้นก็ประมาณ ท่อนหนึ่ง4 ท่อนนะครับ4 ท่อน4 ท่อนไม่ใช่4 เส้นเลย4 <laughs> ท่อนนะครับ4 ต้น นะ ต้นหนึ่งก็ประมาณ40 บาทนะครับเพราะว่ามันยาว4 เมตรนะครับยาว4 เมตร4 ต้นก็ คูณ40ก็160 บาทนะครับนะ ส่วนตัวสุดท้ายนี่ นะครับแปรมันไม้สดเลย ยังใหม่เลย นะครับเพิ่งมาลงที่ร้าน นะครับ ท่อนหนึ่งนี้ตัวนี้มัน3 เมตรนะครับช่างเขาตัดไว้3 เมตร นะครับ ก็ได้ใช้ทั้งหมด4 ท่อน นะครับ ท่อนหนึ่ง15 บาท ก็รวมเป็น60 บาท นะครับ นะ รวมแล้ว นะครับศาลา เถียงนาน้อยนะครับขนาด ความยาว 2.5 เมตรนะครับ ความกว้าง2 เมตร สูงนี้ผมใช้2 เมตร 50นะครับ2 เมตร 50แล้วก็ฝังไปประมาณสัก30 เซนนะครับ ฝังลงลึกไปประมาณ30 เซน ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับในการซื้อไม้ยูคา ซื้อตะปูนะครับเพราะว่าก็ต้องมีตะปู4 นิ้วตะปู3 นิ้วนะครับแล้วก็2 นิ้วครึ่งที่ผมซื้อมานะครับตะปูนี่ก็ประมาณ130 140 บาทนะครับนะ รวมทั้ง ไม้กับตะปูนะครับนะ ทำแค่โครงสร้างนะครับนะเดี๋ยวตอนนี้ผมจะไปหาไผ่หญ้าก่อนยังหาไม่ได้เลยนะครับ รวมๆแล้วก็ 1,070 กว่าบาทนะครับ1,079 บาท นะครับนะ1,079 บาททำเองโดยไม่ต้อง จ้างแรงงานนะครับใช้เวลาประมาณ2 วัน นะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองทำดูนะครับ นะก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัวนะครับไปในสวน นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหา ไผ่หญ้าก่อนตอนนี้ยังหาไม่ได้เลย <laughs> นะครับโอเคนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับช่องบ้านและสวนเจริญพรนะครับนะคลิปนี้วันนี้ก็สวัสดีครับผม